เกษตรเคมีคืออะไร ตอบง่ายๆแบบตรงตัวก็คือ การทำเกษตรที่ใช้เคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราปลูกข้าวโพดแบบนี้ครับ ก็ใช้ยาคุมหญ้า ใช้ปุ๋ยเคมี ใช้ยาพ่นฆ่าหนอนฆ่าแมลงใช่ไหมครับ นี่คือคำว่าเกษตรเคมีครับ ข้าวโพดที่เราเอาไปขายเป็นเงินมาหล่อเลี้ยงครอบครัวของเรา ด้วยการทำเกษตรเคมีแบบนี้ มันก็ต้องแลกมาด้วยสุขภาพร่างกายของคนที่ทำจุลินทรีย์ในดินมันตายหมดดินมันจะค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วด้วยความจำเป็นหลายๆ อย่างของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมีจริงๆ ทิดวันแนะนำว่าให้ใช้อย่างมีความรู้นะครับ เมื่อเรามีความรู้เราจะใช้ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ save ตัวเราได้มากขึ้นนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับทิดวัลทันเกษตร สวัสดีครับ